ครับ สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2520 2568 ครับ ตอนนี้ก็ quarter to five ก็ 15 โทษทีครับ 15 นาที 5 โมงเย็น ไฟฟ้าดับ ทั่ววิศวะครับ ก็เลยออกมานั่งที่แปลงเกษตร เหมือนกับเป็นสวนหย่อมครับ ของวิศวะ อาจารย์กุ๊กชอบมานั่งเล่น ก็จะเปิดเทอมกันวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2568 ครับ ก็อาจารย์กุ๊กเตรียมวิชาสอนไว้หมดแล้ว ก็มีวิชาเลือกนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ครับ Electronics วิชา Electronic Packaging System ครับ ก็เกี่ยวข้องในการแพ็กเกจนะครับตัวชิปที่มีตัวทรานซิสเตอร์ที่สร้างมาจากไอเวเฟอร์เปล่าๆนะครับซิลิคอนหรือว่าทรายบริสุทธิ์นี่แหละ แล้วก็ไอเรามาแพ็กเกจนะครับ กันในความชื้น กันไออุณหภูมิ การกระแทกนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยบอบบาง เราก็รู้อยู่แล้วว่า <coughs> โทษทีครับ ไอ้เจ้าซิลิคอนเนี่ย ก็เหมือนกับกระจกบางๆนะครับ สามารถแตกได้ง่าย ก็มี YouTube Channel ให้น้องๆ มีหนังสือที่อาจารย์กุ๊กแปลมา 198 หน้า มีเอกสารเยอะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้ใช้ประโยชน์จากวิชานี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งบริษัทในเมืองไทยที่ลงท้ายด้วย Semiconductor เนี่ยนะครับไม่ว่า Sony Semiconductor อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ post IC manufacturing นะครับ ก็คือเกี่ยวข้องกับการแพ็กเกจเราจะเอาชิปนะครับที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็มาทั้งแผ่นเวเฟอร์นี่แหละนะครับ มีชิปอาจจะเป็นร้อยตัว <coughs> โทษทีครับ แล้วก็เอามาตัด แล้วก็มาแพ็กเกจนะครับ มาทำการ bonding ครับเชื่อมต่อขา เพื่อไปใช้งานที่เราเห็นเป็น IC เหมือนไอ้เจ้ากิ้งกือนี่แหละนะครับ มีขา 10 ขาบ้าง 8 ขาบ้างอะไรทำนองนี้ครับ ก็โดยทั่วๆไป อาจารย์กุ๊กก็สุขภาพแข็งแรงดีครับ เครื่องบินมาบ่อยเหมือนกัน ก็โอเค อากาศดีครับวันนี้ ลมพัดสบายๆ คิดถูกแล้วที่มานั่งที่สวนหย่อม วิศวะเกษตรเรา Agriculture Engineering KMITL พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ เวลาค่อนข้างเร็วครับ นี่คือเดือน 6 แล้ว เดี๋ยวก็เดือน 7 แล้ว ก็โดยทั่วๆไป ก็ยังอยู่ในช่วงที่เงียบกันอยู่นะครับ นอกจากมีน้องม.ปลายมาเข้าค่าย ไม่รู้ว่าจะอยู่กันถึงกี่สัปดาห์ครับ อาจารย์กุ๊กก็จำไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ล็อกตัวเองอยู่ในออฟฟิศทำงาน ก็ ปีหน้าอาจารย์กุ๊กเกษียณครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วอ่ะ แล้วก็ช่วยดูหลักสูตรเรื่องของ โปรแกรม สารกึ่งตัวนำนะครับ ซึ่งเปิดเป็น ปีแรกครับ ก็ถ้าช่วยได้ก็คงช่วยได้ครับ เพราะว่าเป็นวิชาของตรงๆของอาจารย์กุ๊กอยู่แล้ว ที่เรียนมาตั้งแต่ Rochester Institute of Technology อันนั้นก็คือเป็นโปรแกรมของ Microelectronic Processing นะครับ ก็คือการสร้าง IC อันนั้นก็คือเป็น Pre IC Manufacturing นะครับ ก็คือเริ่มจากแผ่นเวเฟอร์ แล้วก็ผ่าน process ไป 70 กว่า process สร้าง CMOS ครับ ก็ เหนื่อยครับ เพราะว่าต้องเรียนทั้งวิชาทฤษฎี ซึ่งการทำงานเนี่ยเราจะต้องมีทฤษฎีรองรับ เราจะต้องรู้ว่า เราทำตรงนี้เนี่ยนะครับ มี ความรู้พื้นฐานรองรับยังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา operate machine อย่างเดียว เราต้องรู้ว่าเราทำเนี่ย ก็มีหลักการทางวิชาการเกี่ยวข้องกัน แล้วก็มาปฏิบัติครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ค่อนข้างที่จะหนักไม่ใช่ธรรมดา ก็วันหนึ่งก็อาจจะต้องอยู่ในห้อง clean room เนี่ย ใส่ smock นะครับ ชุดสีขาวๆปิดปาก หายใจก็ลำบากนะครับ แต่ว่าก็ผ่านพ้นมาด้วยดีนะครับ เป็นหลักสูตรของ ปริญญาโท วุฒิที่ได้ก็คือ M.Eng นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้า Master .eng เนี่ยนะครับ ก็คือ Engineering เนี่ยกับ .sc เนี่ยก็คือ Science เนี่ยต่างกันยังไง ก็คือวิศวะเหมือนกันนะครับ คือ SC เนี่ยนะครับ MSc เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เขา ต้องทำวิทยานิพนธ์นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นประเภท non thesis นะครับ ก็คือไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ เพราะฉะนั้นก็จะได้ ปริญญาทางด้าน MSc นะครับ Master of Science ส่วน M.Eng ก็คือเป็นลักษณะของการ Hand on น่ะ ก็คือเหมือนปฏิบัติงานจริงๆครับในโรงงาน ซึ่งสิ่งที่ตลกก็คืออาจารย์กุ๊กได้ปริญญาโทอีกใบหนึ่งก็คือ M.Sc Electrical นะครับ แล้วก็ PhD เนี่ยอันนั้นก็ Electrical อีกครับ ถ้าไม่มีวุฒิไอตัว M.Eng เนี่ยก็คงจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยไม่ได้ ถึงแม้จะจบหลายปริญญาที่อเมริกา เพราะว่าถ้าไปมอง M.Sc เนี่ยเขาจะคิดว่าเป็น Master of Science คือจบวิทยาศาสตร์มานะครับ นั่นก็คือความเข้าใจผิดกัน แต่ตอนนี้ไม่รู้เปลี่ยนไปหรือเปล่า นั่นอาจารย์กุ๊กพูดถึง 25 ปีที่แล้วที่ landing เมืองไทยหลังจากที่อยู่อเมริกาอย่างต่อเนื่องมา เป็นเวลา 7 ปี ซึ่งก็ได้วุฒิ M.Eng ก็คือเขาเรียกอะไร คุ้มหัวคุ้มกระบาลแหละครับ <laughs> อะไรแบบนั้นก็ถือว่าโอเคเขาก็ปล่อยให้ผ่านใครจะไปคิดใช่ไหมครับ ดีแล้วที่เลือกโปรแกรมถูก ซึ่งก็ถือว่าได้ hand on experience นะครับ ประสบการณ์การทำงานจริงเหมือนพูดง่ายๆเดินเข้าไปโรงงานเนี่ยทำงานได้ทันทีเลยทำงานได้เยอะกว่า คนที่ทำงานในโรงงานด้วยซ้ำไป เพราะว่าเล่นทั้งเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นแบบมันเกินเข้มข้นจริงครับ แล้วก็ต้องมาเขียนรายงาน แล้วก็ค่อนข้าง strict นะครับโรงงานก็จะเขียนแบบตามใจตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องเป็นไปตามกฎปากกาแดงห้ามลง เพราะว่าต้องไปถ่ายเอกสารไอ้สมุดจดห้ามเป็นแบบลักษณะที่ฉีกนะครับ ต้องลงวันที่นะครับในการทำงานเขียนบันทึกขีดค่าไปเลย ในไอตัวสมุดโน้ตนะครับ ไม่ต้องเอา liquid อะไรมาลบทั้งนั้นนะคือให้รู้นะครับ ว่าโอเคนี้เราทำผิดตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับเขา plan ค่อนข้างดีครับ โปรแกรมที่อเมริกาเนี่ยถือว่าประเทศเขาค่อนข้างที่เจริญ แล้วก็ขีดตีเส้น คือเหมือนกับเด็กป.6 เลยอะครับ ค่อนข้างระเบียบชัดเจนอะไรลักษณะแบบนั้น แล้วก็แน่นอนครับ พอสิ้นสุดท้ายเทอมเนี่ย ก็ต้องส่งไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปให้อาจารย์เขาตรวจนะครับ แล้วเขาก็จะให้คะแนน นอกจากมีการสอบทางด้านทฤษฎี นะครับ ซึ่งที่นู่นเนี่ยการสอบภาคทฤษฎีเนี่ยไม่ใช่มีแค่midterm ครั้งเดียวนะครับ อาจจะมีสองสามครั้งก่อนที่จะมีการสอบปลายภาคหรือว่า final exam ครับก็เดี๋ยวจะยาวไปเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์กุ๊กครับ ไม่รู้ไฟจะมากี่โมง ตอนนี้ก็อีก 2 นาที5โมงเย็น ลมพัดสบายๆ ฝนน่าจะตกตอนเย็น โอเคครับ Take care, everybody. Happy Saturday. Bye.